สวัสดียามเช้าครับ เช้าวันนี้เป็นวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ครับ ตอนนี้อยู่ที่สีดารีสอร์ท จังหวัดนครนายก เดินออกกำลังกายแต่เช้าครับ ตั้งแต่ ตีห้าครึ่งละ ตอนนี้ก็ หกโมงจะเจ็ดโมงละนะครับ ก็เดินชม ไปเรื่อยนะครับ กว้างอยู่สีดารีสอร์ท นะครับ ว้าว ใครชอบรถเก่าต้องชม ที เอฟ อาร์ สี่ประตู นะครับ โซนนี้เป็นโซน jogging track รอบสีดารีสอร์ทนะครับ มีฟาร์มแกะนะครับ มีฟาร์มแกะ มีคอกม้า มีสวน ทุ่งนานะครับ แล้วก็มีกระท่อมพอเพียง นะครับ ระยะทาง ประมาณกิโลครึ่งนะครับ รอบบริเวณนี้ นะครับ เดี๋ยวจะพา เดินไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ รอบหนึ่งนะครับ ก็ ก็น่าจะได้พอดีกับอาหารเช้า เดินทางมาประชุมกับสบทครับ วันนี้ ร่วมกับ ในของ ศึกษานิเทศที่รับผิดชอบของงานกพดนะครับ คืองาน ในโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพ นะครับ วันนี้มารับนโยบายของสบทครับ ที่สีดารีสอร์ท ประชุมเสร็จบ่ายๆประมาณบ่ายสองครึ่งบ่ายสามนะครับ ก็ จะเสร็จ ปิดประชุมเดินทางกลับ หนองบัวลำพู โอเค พาชมรอบๆด้านนี้เป็นด้านหน้านี้เป็นเหมือน เป็นเหมือน บ้านพักเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นโซนอีกสไตล์หนึ่งนะครับ สีดารีสอร์ทนี้ก็ ติดกับ เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ด้านหลังบ้านพักหลังโน้นไปน่าจะเป็นสันเขื่อนนะครับ แต่ทางเข้าของสีดารีสอร์ทก็จะเลยสันเขื่อนเลยทางเข้าเขื่อนมานิดหนึ่งนะครับ เราก็มาเจอกับ ลานวงเวียน เดินพอได้เหงื่อ นะครับ เดินทางไกล กิน แก้ง่วงขณะขับรถ กินมากๆอาหารก็ไม่ย่อย ไม่ได้ออกกำลังกายอีก พลอยนอนไม่หลับไปด้วย นะครับ เนี่ยเขาต้องบอกว่าเรื่อง อทั้งหลายนี่สำคัญนะครับ อ่า มีป้าย Flora Daisy Iris Holly Rosemary Acacia นะครับ จ็อกกิ้งตรงนี้ถึงจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ หกร้อยเมตรนะครับ จ็อกกิ้งมาตรงนี้อะไรจะเป็น ระยะทางน่าจะหกร้อยเมตรแล้วนะครับผม นี่บ้านสีขาวหลังงามอยู่ริมเขา อืม ใครที่ชอบบรรยากาศแบบสวิตเซอร์แลนด์ นะครับ โซนนี้โซนนี้ ขึ้นมาจากลำห้วยลำธารหน่อยนึงนะครับก็ดู ดูโปร่งโล่งดีครับยังไปได้ต่อนะครับเนาะ น่าจะเป็นพื้นที่ของสีดารีสอร์ททั้งหมด นะครับ